สวัสดีครับ วันนี้มี Camry นะฮะนะฮะตัวนี้ปี สองพันแปด นะครับ ใครที่มีรถนะฮะตัวนี้นะครับ สองพันหก ถึง สองพันสิบเอ็ด นะฮะตรงนี้จอแตกมาให้ทีมงาน A&T Car Accessories สมุทรสาครนะครับ เปลี่ยนจอตรงรุ่นนะครับ ตรงนี้ได้ สิบ นิ้วเลยนะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนแล้วจะลงตัวขนาดไหนนะครับ สวยขนาดไหนนะฮะเร็วแรงขนาดไหน จอสวยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
หนูเชื่อพี่เขาใจถึง
เสร็จแล้วนะครับกับรถ Camry นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ได้จอ สิบ นิ้วตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับ เล่นแบ่งหน้าจอ สองแอปได้ดูแผนที่นะครับ แล้วก็ดู YouTube ได้นะครับนะขยายจอแบบนี้นะฮะครบวงจรนะครับแบบนี้นะครับ ต้องร้าน A&T Car Accessories จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ตัวนี้แรมสองแปดคอนะครับนะลงแอปพลิเคชันให้ครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีออนไลน์ Netflix นะครับ True ไอ ดี นะครับเอ่อ Youflix Netflix นะครับ Spotify นะครับ ลูกค้าสามารถนะครับไปโหลดเพิ่มใน Play Store ได้ลง YouTube แบบไม่มีโฆษณาไว้แบบนี้นะฮะใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลย control พวงมาลัยนะครับ นี่นะฮะใช้การได้ปกตินะครับนะอ่าดูอย่างนี้นะครับ จอสีสวยเลยนะครับ ครบวงจรแบบนี้นะครับ ติดต่อร้าน A&T Car Accessories จังหวัดสมุทรสาครครับ ประกัน หนึ่ง ปีเสียเปลี่ยนใหม่ลงแอปให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานครับผม